สวัสดีครับ เพื่อนๆชาว YouTube ทุกๆท่าน พี่น้องชาวไทยทุกๆคนนะครับที่ทำงานอยู่ต่างแดนทุกๆประเทศเลย พี่น้องชาวลาวพี่น้องชาวกัมพูชาด้วยนะครับ คลิปนี้เป็นคลิปประจำวันที่ สิบ พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า หน้าที่ร้านแสนเจริญแทรกเตอร์อำเภอหนองหงส์จังหวัดบุรีรัมย์ตั้งอยู่บ้านหนองกวางทองนะครับ คลิปนี้นะครับมาอัปเดตสินค้าหน่อยนะครับพอดี เอฟ ซี หลายท่าน อยากรู้ว่ามีรถอะไรมั่ง นะครับ ก็วันนี้นะครับ จะไม่หมดทุกคันนะครับ ก็จะเป็นรถไถ แอล สามสิบสี่ นะครับ วันนี้เรามารีวิว แอล สามสิบสี่ ให้พี่น้องดูนะครับ แอล สามสี่ศูนย์แปด นะครับพอดีมีเข้ามาสองคัน คันแรกนะครับ จะเป็นรถ แอล สามสิบสี่ คันนี้เลยนะครับ คันนี้นี่มีเล่มทะเบียนนะครับ มีเล่มทะเบียนด้วย ยางหน้านี่ยางหน้ายางหลังสวยนะครับยางหน้ายางหลังสวยใบดันก็เต็มนะครับ ใบดันเต็มเลย นะครับ ก็เป็นรถเดิมนะครับ ตอนนี้คือทางร้านซื้อมาแบบนี้นะครับ เครื่องนี่แห้งนะครับ เครื่องแห้ง เครื่องแห้งดีนะครับ น้ำมัน น้ำมันไฮดรอลิกที่ยืมตรงนี้นะครับ ไม่ใช่ว่าเป็นเพราะอ่าตรงนั้นตรงนี้รั่วนะครับ ก็บอกตรงๆเลยก็คือว่าซีลตรงนี้มันรั่วนะครับ ซีลตรงนี้มันรั่วก็ทางร้านเปลี่ยนเปลี่ยนซีลแล้วนะครับ จังหวะที่มันสตาร์ทแล้วมันแตกรั่วออกมานะครับ ทางร้านตอนนี้ก็เปลี่ยนแปลงแก้ไขให้เรียบร้อยแล้ว นะครับยางหลังก็สวยนะครับยางหลังสวยดอกดอกเยอะ นะครับ ผานพวนนะครับผานพวนก็เป็นผานพวนใหม่นะครับ สภาพ ไม่ได้ใช้งานนะครับ เดี๋ยวเรามาดูฝั่งนู้นหน่อยนะครับ สีสันโดยทั่วไปนะครับ ก็เป็นรถเก่าเก็บนะครับ เป็นรถเก่าเก็บ รถแทบไม่ค่อยได้ใช้งานนะครับ ทางร้านก็มา แก้ไขเพิ่มเติมจุดที่มัน จุดที่มันต้องแก้ไขนะครับ เดี๋ยวเราจะบอกว่าทางร้านแก้ไขตรงไหนไปมั่ง นะครับ ยางสวยนะครับ คานใบมีดก็ยังฟิตนะครับ ตรงนี้ไม่มีนะครับ พื้น อ่าจะเป็นพื้นพลาสติกไม่มี ตรงนี้ไม่มีนะครับ ยางยางก็สวยทั้งสองข้างนะครับ ชั่วโมงการทำงาน ก็ ขึ้นมาอยู่หนึ่งพันหกร้อย นะครับ นี่ นะครับหนึ่งพันหกร้อยยี่สิบสามชั่วโมง นะครับ ชั่วโมงการทำงานนะครับ ระบบไฮดรอลิกปกตินะครับ ตอนแรกมานี่ระบบไฮดรอลิก ไม่ขึ้นไม่ลงนะครับ ทางร้านก็เปลี่ยนกรองไฮดรอลิกเรียบร้อยแล้วนะครับ ก็ขึ้นลงปกติ เดี๋ยวเรามาดูฝั่งหลังก่อนนะครับ เดี๋ยวค่อยมาดูคันนี้ นะครับ นี่ครับฝั่งนี้ นะครับแขนข้างทั้งสองข้างเราเปลี่ยนให้ใหม่นะครับ แขนข้างทั้งสองสองด้านเลยนะครับเปลี่ยนให้ใหม่เลยนะครับ ตัวปรับแขนข้างก็เปลี่ยนใหม่นะครับ ฐานสวย นะครับ ฐานตรงรุ่นนะครับตรงรุ่นของ สามสิบสี่ รุ่นนี้เลยนะครับราคาขายคันนี้นะครับขายอยู่ที่ หนึ่งแสนเจ็ดหมื่นแปดพัน บาท หนึ่งแสนเจ็ดหมื่นแปดพัน บาทนะครับคันนี้ นะครับมีเล่มทะเบียนพร้อมนะครับ หนึ่งแสนเจ็ดหมื่นแปดพัน บาทนะครับสำหรับคันนู้นนะครับ ก็เดี๋ยวเราพอเราดูสภาพณตอนนี้เสร็จแล้วเดี๋ยวเราจะเอาไปไถให้พี่น้องดูนะครับ ส่วนคันนี้นะครับ คันนี้นี่มาพร้อมอุปกรณ์ใบดันผานพวนเหมือนกันนะครับผานพวนนี่จะเป็นผานพวนตาช้างนะครับสีนี่ทางร้านไม่ได้ทำสีนะครับทางร้านซื้อมาแบบนี้นะครับเขาทำสีมาแล้วนะครับ คือทางร้านซื้อต่อมาจากอีกทีหนึ่งนะครับก็ซื้อต่อพ่อค้ามาพ่อค้าเขาทำสีมาแล้วนะครับทางร้านก็มาเช็ค มาเช็คจุดให้ทุกที่ให้มันพร้อมใช้งานนะครับ ก็ยังเหลืออีก นิดๆหน่อยๆนะครับพอมาทีแรกนี่มันไม่มีใบดันทางร้านมาติดใบดันเพิ่มเติมใบดันให้นะครับเพิ่มเติมใบดันให้นะครับ control เราก็ใส่ control ตัวใหม่ให้นะครับ ผานนะครับผานเราก็ใส่ผานตาช้างให้นะครับผานผานคันนี้จะดีกว่าผานคันนู้นผานคันนี้เป็นของตาช้างโดยตรงนะครับลูกปืนจะใหญ่กว่า นะครับ ก็จะก็ยี่ห้อดีกว่านะครับ คันนี้ นะครับ ดอกยางหน้าอยู่ประมาณ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ดอกยางหลังก็อยู่ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ คันนี้นะครับเราขายอยู่ที่ หนึ่งแสนหกหมื่นห้าพัน บาทนะครับใบดันผานพวนนะครับ คันนี้ขายอยู่ หนึ่งแสนเจ็ดหมื่นแปดพัน บาทนะครับ ทั้งสองคันนะครับพี่น้องท่านไหนสนใจ ก็สอบถามเข้ามาได้นะครับมาชมกันได้เดี๋ยวเราจะไปลองไถให้พี่น้องดูนะครับจะไถสักสามไร่เลยวันนี้นะครับลอง ลองให้เต็มที่นะครับ ลองให้เต็มที่เลยก่อนที่พี่น้องเอาไปใช้งานจริง จะได้รู้ปัญหานะครับเดี๋ยวเราไปเจอกันที่หน้างานเลยนะครับ
ค่ะ สวัสดีค่ะ ตอนนี้นะคะ รถไถคูโบต้า สามสิบสี่ แรงนะคะกำลัง ลงมา ไถ ให้ดูนะคะว่าการทำงานของรถไถเราเนี่ยทำงานได้ปกตินะคะ ซื้อไปก็ลูกค้าท่านใดซื้อไปก็ใช้ ทำงานได้เลยนะคะปรับสภาพพร้อมเรียบร้อยแล้วนะคะ ก็เอามาไถให้ ลูกค้าดูให้ท่านผู้ชมดูนะคะ ที่ร้านก็จะมีอยู่สองคันนะคะ คูโบต้า แอล สามสี่ศูนย์แปด ก็ ลองไถดูก่อนนะคะ ฝนก็ตกมาเรื่อยๆนะคะ ที่บ้านเราไม่มีแล้งนะคะ หน้าทำนาเราก็ มีน้ำมีอะไรให้ทำได้ปกตินะคะ ก็เอารถไถมา ไถดูนะคะ เราปรับสภาพเรียบร้อยแล้ว รถไถคูโบต้า รุ่น แอล สามสี่ศูนย์แปด นี่นะคะ เราก็จะ ขายอยู่ที่ราคา หนึ่งแสนหกหมื่นห้าพัน บาทนะคะ อุปกรณ์หน้าหลัง ค่ะ ก็ดูการทำงานนะคะ ทำงานได้ปกติดีนะคะ เครื่องดี แรงดีนะคะ ก็เอามาสาธิตให้ลูกค้าดูให้ท่านผู้ชมได้ดู ลูกค้าท่านใดสนใจก็โทรมาสอบถามเพิ่มเติมได้นะคะ ที่ ศูนย์ เก้า ห้า เจ็ด สอง สาม หนึ่ง สอง สอง ศูนย์ นะคะ อีกเบอร์หนึ่งก็ ศูนย์ แปด ศูนย์ เจ็ด สาม เจ็ด ห้า หนึ่ง เก้า เก้า มาดูที่ร้าน มาดูรถได้ที่ร้านแสนเจริญแทรกเตอร์ อำเภอหนองหงส์ จังหวัดบุรีรัมย์นะคะ บ้านหนองกวางทองค่ะ ออกมาจากอำเภอหนองหงส์ ห้า กิโลเมตรนะคะ ก็วันนี้เราก็มาทำงานกัน ทำงานให้ดูว่ารถไถที่ร้านของเราเนี่ยก็ปรับสภาพเรียบร้อยทำงานได้ปกติเลยนะคะ ก็เอามาลองไถให้ลูกค้าให้ท่านผู้ชมได้ดูก่อนนะคะ ก็ค่อยตัดสินใจซื้อนะคะ รถคูโบต้า จะมีเล่มอยู่ คันหนึ่งอีกคันหนึ่งไม่มีเล่มนะคะ ก็เอามาทดลองขับทดลองใช้งานดูนะคะ